สุด ดิน คือถิ่นนา เขตขา ไทย สุดแดน เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแดน ทะเล กว้างใหญ่ ชาติไทย ใน กับกา ถูกเขา รานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเท่าไร ชาวไทย จำได้ ดี เราถอย มาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทย อยู่อย่างเสรี พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินที่นี้ คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไป จับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครอง ของไทยจงสู้ตาย
ดวงใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาคือแรงกล้าของคนที่เสียสละมอบความหวัง ความฝัน และความรัก เป็นที่ประจักษ์แก่มวลมิตรจิตเมตตา ทุกก้าวย่างที่หยิบยื่นแม้หมื่นครั้ง เป็นความหวัง ของเราเหล่าจิตอาสา เป็นความรักความอุ่นใจในการพัฒนา จิต อาสาเพื่อการพัฒนารักคุณคุณ รักที่ยิ่งใหญ่ท่วมท้นใจด้วยความรัก จะพิทักษ์ปวงชนไทย เร่งสนับสนุน มอบหัวใจ ของไออุ่นเป็นต้นทุน จะเจือจุนหนุนนำให้ก้าวไกล ทุกหยาดเหงื่อที่ขับข้อก่อความคิด
ตำรวจนะครับมาเป็น ประธานในการวางพวงมาลาด้วยท่านวันนี้ท่านก็ มีบุญนะเนาะผมผมเชื่อเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันมีสายสำคัญที่ท่านจะมาตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านไปตรงห้องมหาราชซึ่ง มีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับแล้วก็อธิษฐานและอีกจุดหนึ่งก็คือรัชกาลที่ห้าซึ่งทำด้วยหินอ่อนแต่ไม่ใช่หินที่ที่มีคารามีการจัดดอกไม้สวยงามอันนี้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกได้เพราะหนึ่งปีมีครั้งเดียวที่จะจัดงานอย่างนี้แล้วท่านได้เห็นทหารในชุดของ
รักที่ยิ่งใหญ่ มอบด้วยใจ แด่ประชา รักที่ยิ่งใหญ่พลังกล้าจิตอาสาเพื่อการพัฒนา รักที่ยิ่งใหญ่ ขอมอบให้มวลประชา รักที่หาญกล้ารักจิตอาสาเพื่อการพัฒนา รักที่ยิ่งใหญ่ ขอมอบให้ด้วยประชา ด้วยความรักพัฒนา รักที่หาญกล้ารักจิตอาสาเพื่อการพัฒนา
หัวจิตหัวใจจาก หยาดเหงื่อแรงงานจากการเสียสละของบรรพบุรุษ
พัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนาสังคม ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน พันเอกสมชายครับท่านรองผู้อำนวยการอนุสรณ์สถานแห่งชาติ
รักที่ยิ่งใหญ่ ขอมอบให้ไว้กับชา ด้วยความรักพัฒนา รักที่หานกล้ารักจิตอาสาเพื่อการพัฒนา